หวัดดีจ้า มื้อนี้เข้าป่าเข้าดงจ้า พามาขุดจิ้งหรีด โอ้ บ่แม่นจิ้งหรีด อิหยังก่อ จิโปมจ้า ไปจ้า ลุ้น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  นี่ไงหนึ่งตัว เห็นบ่จ้า ติ่งดุง ขุดประมาณ 20 กว่าขวยจ้า เบิ่งเหงื่อโลด เหงื่อหลายคักหลายแน่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เบิ่งเหงื่อจ้า มันละลายไขมันจ้า ผลไม้ป่าชนิดหนึ่งจ้า มะคอม เคยกินบ่ อันนี้ถ้ามันสุกแล้วมันสิเป็นสีดำเด้อจ้า อันนี้มันยังเป็นสีเขียวอยู่ มันบ่ทันได้สุกจ้า เบิ่งต้นน้อยๆ หนึ่งก็มีหน่วยแล้ว ฮูนี่หมานจ้า ได้ตัวหนึ่งแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งจ้า ฮูนี่หมาน สองตัว นี่ นี่จ้า ตัวที่สอง เฮาจะไปนับอยู่บ้านจ้าว่าได้จักตัว นี่จ้า ที่ได้มานับนำกันจ้าว่าได้จักตัวเนาะจ้าเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เออ กัดมือ 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 64 65 66 67 68 ตัว 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 64 65 66 67 68 ตัว 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 64 65 66 67 68 ตัว หนูจะใส่ขี้แบบนี้ให้เบิ่งจ้า ใส่ขี้แบบนี้เลยจ้า เอาขี้ออกเนาะจ้าเนาะ ดึงออก เสร็จแล้วจ้า ส่ำนี้แหละ อันนี้คือหนูเฮ็ดแล้วแล้วเด้อจ้า ใส่ขี้แล้วแล้ว 68 ตัว ได้นี่ละจ้า พอได้กินจ้า